กับผมนายสมเกียรติสุวรรณไตรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสนวน พร้อมด้วยคณะครู ยินดีต้อนรับครับ
โรงเรียนบ้านสนวนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตั้งอยู่ตำบลตาคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 82 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน นำโดยนายสมเกียรติสุวรรณไตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสนวน โรงเรียนบ้านสนวนได้ดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติข้อที่ 2 ด้านมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์โดยส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความเข้าใจ เจตคติที่ดี มีจิตสำนึกที่ดี มีทักษะพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ดังนั้นโรงเรียนบ้านสนวนจึงได้พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ โดยการปลูกฝังคุณธรรมนำชีวิต ด้วยรูปแบบสนวนโมเดลสร้างคนดีมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง โรงเรียนมีการดำเนินการนวัตกรรมตามกระบวนการ PDCA ดังนี้ ด้านการวางแผน P โรงเรียนมีการประชุมครูและบุคลากรของโรงเรียน เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาภายในโรงเรียน เกี่ยวกับคุณลักษณะของนักเรียน โดยการสำรวจพฤติกรรมนักเรียนและร่วมกันศึกษาวิเคราะห์ทางเลือก ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เพื่อคุณภาพของผู้เรียน S Student ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีของผู้เรียน โดยได้กำหนดกิจกรรมหรือวิธีการดำเนินงานตามบริบทของโรงเรียน ได้แก่ จัดในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดเป็นกิจกรรมเสริมหลักสูตร จัดในโครงการกิจกรรม เช่น กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมโรงเรียนสุจริต และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น และมีการบูรณาการกับวิถีชีวิตประจำวัน และบูรณาการสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนรู้ต่างๆ ปฏิบัติดี ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนเชิงรุก A Active Learning การจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี N Natural เพื่อความสะอาดปลอดภัยและมีบรรยากาศเหมาะสมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่พร้อม และจัดแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในโรงเรียน เพื่อให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ของนักเรียน และสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน U Unity โดยการประชาสัมพันธ์ กระตุ้นและสร้างการรับรู้ให้กับผู้ปกครองชุมชนภาคีเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณลักษณะที่ดี ขั้นติดตามตรวจสอบและประเมินผล C มีการนิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผลสำเร็จ A Achievement จากการดำเนินงาน และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC เพื่อสะท้อนผลการดำเนินงานปัญหาและอุปสรรค ขั้นการปรับปรุงแก้ไข A นำผลที่ได้มาพิจารณาวิเคราะห์และปรับปรุงให้ดีขึ้น และเผยแพร่ผลงานขยายการดำเนินงานสู่เครือข่ายการจัดการศึกษา N Network เพื่อสร้างเครือข่ายและความร่วมมือต่อไป จากการดำเนินงานการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ข้อที่ 2 การมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยการปลูกฝังคุณธรรมนำชีวิต ด้วยรูปแบบสนวนโมเดล สร้างคนดี มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง พบว่า นักเรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด ไม่หลงไปในสิ่งที่ไม่เหมาะสม เป็นคนดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคม และเป็นคนดีให้แก่บ้านเมือง การนำนวัตกรรมไปใช้ให้ประสบผลสำเร็จ ต้องเกิดจากความร่วมมือของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ครูต้องนำผลการประเมินพฤติกรรมนักเรียน มาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนานักเรียน ครูและนักเรียนให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดี และผู้บริหารให้การสนับสนุนในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้มีการเผยแพร่โดยการทำวารสารประชาสัมพันธ์ในการเผยแพร่กิจกรรมของโรงเรียน ผ่านสื่อต่างๆ เช่น Facebook LINE เพจโรงเรียน YouTube เป็นต้น และมีการเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนอื่นๆ และหน่วยงานต้นสังกัด จากการดำเนินกิจกรรมทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลและการยกย่องดังนี้ โรงเรียนบ้านสนวนผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับ 2 ดาวประจำปี 2567 ผู้บริหารและครูได้รับรางวัลโครงการโรงเรียนสุจริตระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2568 จำนวน 9 รางวัล โรงเรียนบ้านสนวนได้รับรางวัลการนำนวัตกรรมทางการศึกษาไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก จนเกิดผลสำเร็จ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ขยายผลสู่สถานศึกษาและชุมชนเพื่อสะท้อนผลการดำเนินงาน และการพัฒนากระบวนการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้น มีการพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับบริบทและจัดสรรงบประมาณเพื่อสนับสนุนให้การดำเนินงานกิจกรรมให้ต่อเนื่องและมีความยั่งยืน ขอขอบคุณครับ